หอยนางรมจากสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้จะพามากินหอยนางรมนะคะ เป็นหอยนางรมไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ สั่งมานะคะ ค่ะผักก็ไม่มีอะไรมาก หอยนางรมต้องคู่กับกระถินเนาะแล้วก็มีพริกเผาอ่าอะไรนะหอมเจียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมีกระเทียมโทนมาแก้มด้วย แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลหั่นเองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีดมันไม่คมนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแอปเปิลหั่นเองนะ ก่อนที่จะไปกินนะคะ เช่นเคยสำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มากินกันเลยนะคะ หิวมากนะคะ ขออนุญาตเอาถ้วยน้ำจิ้มวางไว้ข้างล่างเนาะมันจะได้เห็นแบบ อันนี้ ชิมน้ำจิ้มก่อน อืมแซ่บสะใจ เปรี้ยวจี๊ดเลย หอยตัวแบบใหญ่ไซส์เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะที่สั่งมา หอยกับมือใกล้ๆเคียงกันไซส์ ชิมดูเลยเนาะ วันนี้ทำเล็บมาใหม่แล้วนะคะ เล็บสีแดง เอาใกล้ๆก่อน นี่นะคะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเผาลงไปเลย แล้วก็กระเทียมเจียว เอ้ย หอมเจียวนะคะ ว้ายจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ หอยนางรมจากสุราษฎร์ธานี <laughs> ไม่ ไม่ได้อะ ต้องทำแบบนี้ อืมอร่อย ตัวใหญ่มาก อืมใหญ่กว่าช้อน ให้ดู ไปจ้า อืม กระถิน อืม คลิปนี้ถ้ากินไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มันอันใหญ่เนาะ กินแบบคำละตัวไปเลยนะ จะได้สะใจ อืม อร่อย ตัวมันติดกับฝาเนาะ ต้องแงะๆออกนิดนึง อืม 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 หวาน ฟิน คลิปนี้มีเสียงเขียดร้องเลยนะ อืม อืม เข้ากันค่ะ อร่อยมาก ต้องตัดขั้วมันนิดนึง มันติด หอยนางรมยั่วๆจ้า อืม อร่อย อืม อืม แบบใหญ่ ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล พี่เขาบอกว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกันจ้า อร่อย แจ่มกับกระเทียมดองก็เข้ากัน อ๋อ ตัวนี้แบบใหญ่ ตัวนี้คือใหญ่แท้ โอ้ ใหญ่มาก ราดลงไปเลยจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ต้องแงะออกนิดนึงตัดขั้ว ใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยเนาะ พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วแต่ถนัด ใหญ่กว่าช้อนอีกอันนี้ ไปค่ะ อืม หวาน ใครชอบเปรี้ยว เพิ่มมะนาวลงไปเลยจ้า ต่อเลยจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อ แซ่บคัก อร่อยมาก นี่เด้อจ้า ตัวแบบใหญ่กว่าช้อนทุกตัว อืม ฟินมาก สุด ตัวที่แปด ตัวสุดท้ายแล้ว จริงๆซื้อมาสิบตัวแต่ว่า แอบกินไปแล้วสองตัวนะคะ เหลือแปดตัวถ่ายคลิปเนาะ คืออยากกินมาก ก็เลยแบบ แอบชิมไปก่อน นี่ อุ้ย เดี๋ยว ใส่แบบนี้เลยพริกเผา อืม ฟิน กินแอปเปิลล้างปากก่อนเนาะ ทำเองนะแบบนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยววันหน้าจะมาสอนหั่น หลายๆท่านก็อาจจะทำเป็นอยู่เนาะ แต่อันนี้มีดมันไม่คมนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ต้องตรงล็อกหน่อยนิดนึง เป็นแบบนี้นะคะ มีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ก็เลยไม่แบบ ไม่ได้สวยงาม มันกระเทียมดองอยู่อันนึง กินรวมกันไปเลย ล้างปาก ไม่พูดไม่จานะคะ คลิปนี้กินอย่างเดียว หมดละ หมดแล้ว เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ปราศจากโรคภัย ขอให้เฮงรวยๆนะคะ พรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย